สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็มาเรียนคณิตศาสตร์กับครูฟลุ๊คเหมือนเดิมในวันนี้เราจะมาต่อเรื่องการบวกลบของเศษส่วนนั่นเองแต่ว่าการบวกลบในครั้งนี้จะเป็นการบวกลบของจำนวนคละในคาบที่แล้วเราเรียนการบวกลบเศษส่วนมาเรามาทบทวนกันก่อนซิว่าบวกลบเศษส่วนมันทำยังไงกันบ้าง ครูจะยกตัวอย่างการบวกเศษส่วนกันก่อนก็คือข้อที่หนึ่ง เอาเศษสามส่วนแปดบวกด้วย บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสองแล้วกัน อ่าก่อนอื่นครูบอกว่าไง ให้พิจารณาตัวส่วนที่มีค่ามากก่อนใช่ไหมว่าถ้าเปลี่ยนเป็นสองเนี่ยมันจะหารด้วยอะไร อ่าอันนี้เขาหารด้วยอะไรถึงจะได้เท่ากับสองหารด้วยสี่ใช่ไหมก็คือเศษสาม ส่วนแปดหารด้วยสี่แล้วก็ใส่ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างใช่ไหม อ่า หารด้วย หารด้วยสี่แต่ว่าอะไร แต่ว่าสามหารด้วยสี่เนี่ยหารลงตัวไหม หารไม่ลงตัวดังนั้นเราจะไม่ใช้วิธีหาร แล้วก็ไปดูวิธีอีกวิธีหนึ่งก็คืออะไร ตัวส่วนที่มีค่าน้อยกว่าแล้วก็เอาไป ไปคูณนั่นเองดังนั้นตัวนี้จะเท่ากับเศษสามส่วนแปดบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสอง สองคูณอะไรเท่ากับแปดเอ่ย สองคูณสี่ถ้าตัวล่างคูณสี่ตัวบนก็ต้องคูณสี่เหมือนกันอ่าคูณกันแล้วได้เท่าไหร่เอ่ยเศษสามส่วนแปดบวกด้วย สี่ส่วนแปดนั่นเองดังนั้นเราก็จับตัวตัวส่วนเท่ากันแล้วแล้วก็จับตัวเศษมา บวกกันบวกกันแล้วได้เศษเจ็ดส่วน แปดนั่นเอง ต่อมาอีกข้อนึงเอาเศษหนึ่งส่วนสองลบด้วย เศษสามส่วนแปดแล้วกันข้อข้อใกล้ๆกันเลย อ่าแล้วก็ทำให้ตัวนี้ให้มันเป็นส่วนแปดเหมือนกันใช่ไหม อ่าเศษหนึ่งส่วน สองคูณด้วยสี่พอตัวล่างคูณสี่ตัวบนก็ต้องคูณสี่เหมือนกันแล้วก็ลบด้วยเศษสามส่วน แปดอ่าหนึ่งคูณสี่เป็นสี่ สองคูณสี่เป็นแปดลบด้วยเศษสามส่วนแปดตัวส่วนเหมือนกันหรือยัง อ่าเหมือนกันแล้วแล้วก็จับตัวเศษมา ลบกันได้เลยสี่ลบสามเหลือหนึ่งก็ตอบเศษหนึ่งส่วน แปดนั่นเอง อ่าอีกข้ออีกข้อสิ เศษเจ็ดส่วนเก้าบวกด้วยอ่า เศษหกส่วน สามละกันอ่าอันนี้ตัวส่วนไม่เท่ากันถ้าวิธีหารมันลงตัวไหม ถ้าเราดูวิธีหารก็คือตัวนี้ใช่ไหมอ่าไม่ลงตัวเจ็ดหารด้วยสามไม่ได้ ดังนั้น ดังนั้นเราก็จะไปดู ตัวส่วนสามใช่ไหมสามคูณอะไรได้ใกล้ได้เก้าเอ่ยสามคูณอะไรได้เก้า สามคูณสามนั่นเองถ้าสามคูณสามได้เก้า หกข้างบนเราก็เอาไปคูณอะไรอีก เอาไปคูณสามเหมือนกัน ตรงนี้เห็นไหมมันจะเหมือนทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่าง อ่าตัวนี้เขียนเหมือนเดิมหกคูณสามเท่าไหร่เอ่ยสิบเท่าไหร่สิบ แปดแล้วก็ส่วนเก้าเหมือนเดิม ทีนี้ตัวส่วนเหมือนกันแล้วให้เราทำไงเอ่ย ให้เอาตัวเศษมาบวกกันก็คือสิบเจ็ดบวกแปดเป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็นยี่สิบเท่าไหร่ ยี่สิบห้าส่วนเก้าแต่ว่าอะไรแต่ว่าอันนี้ยังเป็นเศษเกินอยู่เราต้องทำให้มันเป็นจำนวนคละก่อนอ่ะแล้วก็มาทด ปั๊บเก้าหนึ่งเก้าเก้าสองเท่าไหร่ เก้าสองสิบแปดใช่ไหมอ่ะแล้วก็เอา ยี่สิบห้ามาลบกับสิบแปด อ่า ห้าลบแปดไม่ได้ก็ไปยืมมานี่ก็กลายเป็นสิบห้านี่ก็เหลือหนึ่งใช่ไหมสิบห้าลบแปดแล้วเหลือเจ็ดดังนั้นตรงนี้เราเศษเจ็ดนั่นเองดังนั้นจำนวนค่านี้เราตอบเท่าไหร่เอ่ยสองเศษเจ็ดส่วนเก้าอ่าก็ประมาณนี้สำหรับการบวกลบเศษส่วนแต่ว่าในคาบนี้เราจะเพิ่มอ่าเพิ่มเป็นจำนวนคละเพิ่มขึ้นมาก็ อ่าเรามาลองพิจารณาข้อที่หนึ่งดูซิ พิจารณาหนึ่งเศษสองส่วนเก้าบวกด้วยอะไรสองเศษหนึ่งส่วนสาม อ่าแล้วก็ทำสองตัวนี้ให้กลายเป็นเศษเกินก่อนทำยังไงเอ่ยอ่าเรามาลองทบทวนดูซิทำยังไง อ่าเราตัวนี้มาพิจารณาดูก่อนก็คือเราเอาเก้าคูณหนึ่งแล้วก็บวกด้วยตัวเศษก็คือบวก สองแล้วก็ส่วนเก้าได้เท่าไหร่เอ่ย ได้สิบเอ็ดส่วนเก้านั่นเองต่อมาเราตัวนี้มาพิจารณาดู แล้วก็เอาตัวส่วนมาคูณกับจำนวนนับข้างหน้าใช่ไหมก็คือสามคูณ สองแล้วก็บวกด้วยตัวเศษข้างบนก็คือบวก หนึ่งแล้วก็ส่วนด้วย สาม สามคูณสองเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดก็กลายเป็น เศษเจ็ดส่วนสามนั่นเองอันนี้เราได้เศษเกินทั้งสองตัวมาแล้วเราก็ทำตัวส่วนให้มันเท่ากันก่อนใช่ไหม อ่าเราเอาเก้าจากเก้าไปสามเนี่ย มันหารด้วยอะไรอ่าหารด้วยสามแต่ว่าสิบเอ็ดหารด้วยสามลงตัวไหม อ่าไม่ลงตัวแล้วก็จะไม่ใช้วิธีนี้นั่นเองแล้วก็จะมาพิจารณาวิธีนี้ตัวส่วนสามเนี่ยคูณอะไรแล้วมันได้เก้าเอ่ย อ่าคูณสามเห็นไหมคูณสามแล้วก็คูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนเจ็ดคูณสามเป็นยี่สิบเอ็ดก็ได้ตัวนี้สามคูณสามก็เป็นเก้า ตัวส่วนเราเท่ากันแล้วใช่ไหมแล้วก็จับตัวเศษมาบวกกันแล้วก็เอาสิบเอ็ดมาบวกยี่สิบเอ็ดก็จะได้ สามสิบสองส่วนเก้าแต่ว่ามันยังเป็นเศษเกินอยู่แล้วก็ทำให้เป็นจำนวนคละก่อนแล้วก็เอา สามสิบสองมาหารด้วยเก้า เก้าคูณอะไรได้ใกล้เคียงสามสิบสองเอ่ย เก้า สาม ยี่สิบ เจ็ดลบกันแล้วเหลือห้าดังนั้นสามตัวนี้ก็อยู่ตรงนี้ เศษห้านี้ก็อยู่ตรงนี้ อ่าแล้วก็ ส่วนเก้าก็คือตัวที่เรามาหารก็คือตัวนี้ อ่าก็ประมาณนี้สำหรับ การบวกจำนวนคละต่อมาเรามาลองพิจารณาการลบดูซิ อ่าอันนี้เราก็ทำให้เป็นเศษเกินเหมือนเดิมใช่ไหม แล้วก็อ่าเรามาดูตัวนี้ก่อนทำให้เป็นเศษเกินทำยังไง แล้วก็เอาห้าคูณสามใช่ไหมคูณจำนวนนับแล้วก็บวกสามที่เป็นตัวเศษข้างบนก็แล้วก็ส่วนด้วยห้าเหมือนเดิม สามคูณห้าเป็น สิบห้าบวกสามแล้วก็ส่วนห้า อ่าสิบห้าบวกสามเป็นเท่าไหร่สิบแปดส่วนห้าก็เป็นตัวนี้นั่นเอง ต่อมาเรามาดูตัวนี้สิ ครูโยงมานี่แล้วกัน สิบคูณจำนวนนับก็คือหนึ่งแล้วก็บวกตัวเศษก็คือ เจ็ดตัวส่วนเราเป็นอะไรเป็นสิบเหมือนเดิมสิบคูณหนึ่งเป็น สิบบวกเจ็ดแล้วก็ส่วนสิบมาบวกกันแล้วก็จะกลายเป็น สิบเจ็ดส่วนสิบนั่นเอง อ่าก่อนอื่นเราก็มาพิจารณาตัวส่วนที่มันมากก่อนใช่ไหมจากสิบเปลี่ยนเป็นห้าอ่ามันหารด้วยอะไร อ่าหารด้วยสองแต่ว่าสิบเจ็ดหารด้วยสองลงตัวไหม อ่าไม่ลงตัวแล้วก็ใช้วิธีนี้ไม่ได้อ่าเราก็จะไปใช้วิธี ที่เปลี่ยนจากห้า เป็นสิบใช่ไหมเปลี่ยนจากห้าให้กลายเป็น สิบ อ่าห้าคูณอะไรได้สิบเอ่ยห้าคูณสองใช่ไหมก็คูณสองทั้งตัวบนแล้วก็ตัวล่างแบบนี้ก็จะกลายเป็นสามสิบหกส่วนสิบ ทีนี้ ตัวเศษเอ้ยตัวส่วนเราเท่ากันแล้วแล้วก็จับตัวเศษมาลบกันได้เลยก็จะเป็นดัง บรรทัดต่อมาลบกันแล้วได้ สิบเก้าส่วนสิบมันเป็นเศษเกินอยู่ใช่ไหมแล้วก็ทำให้เป็นจำนวนคละก่อนแล้วก็เอาสิบเก้าตั้งหารด้วยสิบ สิบคูณอะไรได้ใกล้เคียงสิบเก้าเอ่ย สิบคูณหนึ่งเป็นสิบแล้วเหลือเศษเท่าไหร่ เศษเก้าก็จะได้หนึ่งเศษเก้าส่วนสิบนั่นเอง อ่าเห็นไหมดูทริคข้างล่างนี้เขาบอกว่าไงการบวกหรือการลบจำนวนคละ อาจทำได้โดยเขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกินก่อนอย่าลืมวิธีการหาเศษเกินนะ การแปลงจำนวนคละให้เป็นเศษเกินหรือว่าการแปลงเศษเกินให้เป็นจำนวนคละ อ่าพอทำให้อยู่ในรูปเศษเกินเสร็จแล้วเราค่อยหาผลบวกผลลบโดยการทำให้ตัวส่วนมาเท่ากันก่อนแล้วก็ค่อยจับตัวเศษมา บวกลบกันดังตัวอย่างเช่น ข้อนี้ หาผลลบของสองเศษหนึ่งส่วนสี่ลบด้วยหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบ สองแล้วก็ทำให้เป็นเศษเกินทั้งสองตัวเรามาทำตัวนี้ก่อนสิ สี่คูณ สองแล้วก็บวกตัวเศษก็คือบวกหนึ่งแล้วก็ส่วนด้วยสี่เหมือนเดิมสี่คูณสองเป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าตัวส่วนก็เหมือนเดิมก็จะกลายเป็นตัวนี้ ต่อมาหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบสองก็จะกลายเป็นสิบสองคูณหนึ่งแล้วก็บวกตัวเศษก็คือบวก เจ็ดแล้วก็ส่วนด้วยสิบสองเหมือนเดิมสิบสองคูณหนึ่งเป็น สิบสองบวกเจ็ดส่วนสิบสอง สิบสองบวกเจ็ดเป็นเท่าไหร่ สิบเก้าส่วนสิบสองเองก็จะกลายเป็น ตัวนี้ อ่าทีนี้เรามาลองพิจารณา การแปลงตัวส่วนดูซิ อ่าเราลองดูตัวส่วนที่มากก่อนจากสองแปลงเป็นสี่เนี่ยมันหารด้วยอะไร อ่าหารด้วยสามใช่ไหมอ่าแต่ว่าสิบเก้าหารด้วยสามได้ไหม อ่าไม่ได้หารไม่ลงตัวเราก็จะไม่ใช้นั่นเองมันจะมีกรณีน้อยมากที่ได้ใช้แต่ว่า ตัวส่วนมากวิธีนี้วิธีที่ครูพาทำเนี่ยจากสองเปลี่ยนเป็นสี่อย่างเงี้ย อ่ามันจะใช้ในตอนที่เราเรียนในระดับสูงๆนั่นเองเพราะว่าตัวเลขมันจะเยอะนักเรียนจะเจอประมาณ หนึ่งหมื่น อย่างเงี้ย หนึ่งหมื่น ส่วน หนึ่งแสน อย่างเงี้ย อ่า หนึ่งหมื่น ส่วน หนึ่งแสน อย่างเงี้ยนักเรียนจะเจอเลขเยอะมากยิ่งเป็นเศษส่วนเศษส่วนนี้ได้เรียนตั้งแต่ป.ป.ไหนป.สี่นั่นเองป.สามอาจจะได้เรียนหรือเปล่าอันนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกครูด้วยได้เรียนหรือเปล่า อ่าเศษส่วนนี้ได้เรียนตั้งแต่นี้เลยจนถึงม.หกเลยได้เรียนยาวๆเลยเศษส่วนอ่าเรามาลองดูซิ ยี่สิบเจ็ดส่วนสิบสอง อ่าเดี๋ยวเรามาอยู่เราอยู่บรรทัดนี้อยู่ใช่ไหมอ่าจากสี่จะเปลี่ยนเป็นสิบสองเราจะคูณอะไรเอ่ย คูณสามทั้งเศษและส่วนก็จะได้ดัง อ่าก้อนเมฆนี้นั่นเองก็จะกลายเป็นยี่สิบเจ็ดส่วนสิบสอง ก็จะเป็นบรรทัดนี้อ่ายี่สิบเจ็ดส่วนสิบสอง ตัวส่วนเท่ากันหรือยัง ตัวส่วนเท่ากันแล้วใช่ไหมเนี่ยสองตัวเนี้ยเท่ากันแล้วแล้วก็จับตัวเศษมาลบกันได้เลย อ่าก็จะกลายเป็น แปดส่วนสิบสองแต่ว่าอะไร อ่าแต่ว่าแปดส่วนสิบสองเนี่ยเป็นเศษส่วนแท้แล้วใช่ไหมแต่เราเรียนเรื่องอะไรมาอีกนอกจากเศษส่วนแท้ เราเรียนเรื่องเศษส่วนอย่างต่ำนั่นเองจากแปดส่วนสิบสอง แปดส่วนสิบเดี๋ยวครูเปลี่ยนสีก่อน อ่าจากแปดส่วนสิบสอง อ่าหารด้วยอะไรดีมันหารด้วยอะไรได้อีกอ่าลองหารด้วยสองดู หารด้วยสองปั๊บปั๊บแปดหารด้วยสองเราเหลือเท่าไหร่เหลือสี่สิบสองหารด้วยสองเราเหลือหกยังหารได้อีกไหม ยังหารได้อีกนะยังหารได้อีก หารด้วยอะไรอีกก็หารด้วยสองเหมือนเดิมก็จะกลายเป็น เศษสองส่วนสามนั่นเองอ่าก็จะเป็นคำตอบนี้ อ่านักเรียนจะตอบอันนี้ก็ได้หรือว่าตอบอันนี้ก็ได้ถ้าเป็นข้อสอบครูครูก็จะออกอันนี้นะ อ่าครูก็จะออกตัวนี้ครูจะไม่ออกตัวนี้หรอก แต่ว่าถ้าครูถ้าครูคนไหนออกออกมาทั้งสองอันเลยเนี่ย ถ้าสมมติว่าในข้อสอบเนี่ยมีทั้งอันนี้แล้วก็มีอันเนี้ยให้นักเรียนตอบอันนี้นะ ให้เรียนตอบอันนี้ให้ตอบตัวหลังเนี่ยบางทีครูอาจจะดูตัวเลขผิดอ่าให้นักเรียนตอบอันหลังเนี่ยจะเป็นข้อที่ถูกมากกว่า อ่าไปดูข้อต่อไปกันเลยดีกว่า ปั๊ บ ปฏิบัติกิจกรรม อ่าเรามาลองดูข้อที่หนึ่งสิ การบวกลบอ่าการบวกเศษการบวกจำนวนคะ ข้อที่หนึ่งให้เราทำไงเอ่ยให้ทำเป็นเศษเกินก่อนใช่ไหม อ่าจากหนึ่งเศษสองส่วนสามบวกด้วยสามเศษเจ็ดส่วนสิบ สองเท่ากับอะไรเอ่ยอันตัวแรกเราทำให้เป็นเศษเกินได้อะไรสามคูณหนึ่งเป็นสามบวกอีกสองเป็น ห้าก็จะกลายเป็นเศษห้าส่วนสามบวกด้วย สิบสองคูณสามเท่าไหร่ สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง สาม สามสิบหกบวกเจ็ดเป็นเท่าไหร่เอ่ยสี่สิบเท่าไหร่ สี่สิบสามส่วนสิบ สองนั่นเองเห็นไหมตัวเลขมันเริ่มเยอะแล้วเห็นไหมข้างบนเป็นสี่สิบสามอ่ะเราก็มาลองพิจารณาดูซิ ไอตัวส่วนเนี้ยจากสิบสองเปลี่ยนเป็นสามเนี่ยเราหารด้วยอะไร อ่าหารด้วยสี่อ่าแต่ว่าสี่สิบสามหารด้วยสี่ลงตัวไหม อ่าไม่ลงตัวแล้วก็จะไม่ใช้วิธีนี้ อ่าเราก็จะดูว่า สามเนี่ยเปลี่ยนไปสิบสองเนี่ยมันคูณอะไร อ่ามันคูณสี่ถ้าคูณสี่ก็คูณสี่ทั้งตัวบนแล้วก็ตัวล่างนั่นเอง อ่า ห้าคูณสี่ส่วนด้วย สามคูณสี่แล้วก็บวก สี่สิบสามส่วนสิบ สอง ห้าคูณสี่ได้เท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบบวกสี่สิบสามส่วนสิบสองอ่ะ ตัวส่วนเราเท่ากันแล้วแล้วก็จับตัวเศษมา บวกกันได้เลย ส่วนสิบ สองบวกกันได้เท่าไหร่เอ่ยหกสิบเท่าไหร่ หกสิบสามส่วนสิบ สองนั่นเอง อ่านี่เป็นเศษเกินแล้ว อ่าเป็นเศษเกินแล้วเราทำไงเอ่ยให้ทำเป็นอะไร เป็นจำนวนคละนั่นเองอ่าเรามาทดข้างๆก่อนหกสิบสามหารด้วยสิบสอง สิบสองคูณห้าเป็นเท่าไหร่ เป็นหกสิบนั่นเองแล้วก็เศษสามดังนั้นตัวนี้เราตอบเท่าไหร่เอ่ย ห้าเศษสามส่วนสิบ สองแต่ว่าไอเศษไอตัวเศษส่วนตัวเนี้ยมันยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ อ่าเราจะเอาไปหารอะไรดี เอาไปหารอะไรดีเอ่ย เอาไปหารสามทั้งตัวบนและตัวล่างนั่นเองก็จะเหลือห้าเศษหนึ่งส่วน สี่ดังนั้นตรงนี้จะตอบเท่าไหร่เอ่ยห้าเศษหนึ่งส่วน สี่นั่นเอง อ่าข้อที่สองข้อที่สองก็ทำให้มันเป็น เศษเกินเหมือนเดิมสองเศษหนึ่งส่วนห้าบวกด้วยยี่สิบเอ็ดส่วนสิบ ห้าอันนี้มันมีเศษเกินแล้วตัวหนึ่งเราก็ทำทำแค่ตัวเดียวนั่นเองห้าคูณสองบวกหนึ่งไปเท่าไหร่ ห้าคูณสองเป็นสี่บวกหนึ่งเป็น สิบเอ็ดส่วนห้าบวกด้วยยี่สิบเอ็ดส่วนสิบ ห้า อ่าเราก็ดูจากห้าเปลี่ยนเป็นสิบห้าคูณอะไร คูณสามนั่นเองแล้วคูณทั้งตัวบนตัวล่าง อ่าอันนี้เป็นเครื่องหมายบวก บวกด้วยยี่สิบเอ็ดส่วนสิบ ห้า สิบเอ็ดคูณสามเป็นเท่าไหร่เอ่ย สามสิบ สามส่วนสิบห้าแล้วก็บวกด้วยยี่สิบเอ็ดส่วนสิบ ห้าตัวส่วนเหมือนกันหรือยัง ตัวส่วนเหมือนกันหรือยัง อ่าเหมือนกันแล้วแล้วก็จับตัวเศษมาบวกกันได้เลยส่วนสิบ ห้าบวกกันแล้วได้เท่าไหร่ ได้ห้าสิบเท่าไหร่ ห้าสิบสี่ส่วนสิบห้าอันนี้มันเป็นเศษเกินใช่ไหม อ่าแล้วก็มาทดข้างๆก่อนห้าสิบสี่ส่วนสิบห้าเพื่อที่จะทำเป็นอะไร ทำเป็นจำนวนคละนั่นเอง สิบห้าคูณอะไรได้ใกล้เคียงห้าสิบสี่เอ่ย สิบห้า หนึ่งเป็นสิบห้า สิบห้า สองเป็นสามสิบ สิบห้า สามเป็น สี่สิบห้าแล้วก็เอาห้าสิบสี่มาลบสี่สิบห้าดูซิได้เท่าไหร่เอ่ยอันนี้ลบไม่ได้ไปยืมมาสิบสี่ลบห้าได้เท่าไหร่ ได้ ได้เท่าไหร่เอ่ยได้เจ็ดได้เก้านั่นเอง ตรงนี้เราก็ตอบเท่าไหร่เอ่ยเหลือเศษเก้า จากเศษเกินตรงนี้เราก็ได้สาม เศษเท่าไหร่เศษเก้าส่วนสิบห้าไอ้เก้าส่วนสิบห้าเนี้ย มันยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำมันยังหารได้อีกเอาอะไรไปหาร เอาสามไปหารนั่นเองก็จะเหลือสามเศษสามส่วน ห้าดังนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่ สามเศษสามส่วน ห้านั่นเอง อ่า ข้อที่อ่าการหาผลลบดูซิ อ่าเราลองการหาผลลบดู ครับ อ่าข้อที่หนึ่งเขาว่ายังไง สี่ เศษห้าส่วนหกลบด้วยสองเศษสิบสามส่วนสิบแปด อ่ะสี่เศษห้าส่วนหกลบด้วย สองเศษสิบสามส่วนสิบแปดแล้วก็ทำให้เป็นเศษเกินทั้งสองตัวเลยใช่ไหม หกคูณสี่ไปเท่าไหร่เอ่ย หกคูณสี่ยี่สิบเท่าไหร่ ยี่สิบสี่บวกอีกห้าเป็นยี่สิบ ยี่สิบเก้าส่วน หกลบด้วยอะไร อ่ะสิบแปดคูณสองเท่าไหร่เอ่ย สามสิบหกใช่ไหมบวกอีกสิบสามเป็นเท่าไหร่สี่สิบเท่าไหร่ สี่สิบเก้าส่วนสิบ แปดตัวส่วนเท่ากันไหม อ่าไม่เท่ากันนักเรียนจะเปลี่ยนกลับอันนี้อ่าเปลี่ยนกลับอันนี้ไม่ได้เพราะว่าหารไม่ลงตัวสิบแปด สิบแปดเปลี่ยนเป็นหกหารด้วยอะไร หารด้วยสามนั่นเองแต่ว่าสี่สิบเก้าหารด้วยสามลงตัวไหม อ่าไม่ลงตัวเราก็จะมาใช้วิธีคูณเข้าก็คือเอา ยี่สิบเก้าส่วนหกเนี่ยไปคูณอะไรหกคูณอะไรได้สิบแปดเอ่ย หกคูณสามสิบแปดแล้วก็คูณทั้งตัวบนตัวล่างตัวนี้ก็ เหมือนเดิมยี่สิบเก้าคูณสามเท่าไหร่เอ่ยแปดสิบเท่าไหร่ อาจจะไม่ทดอาจทดดูก็ได้ สามคูณเก้าเท่าไหร่เอ่ยสามคูณเก้า ยี่สิบเท่าไหร่ สาม เก้า ยี่สิบ เจ็ดใส่เจ็ดทด สอง สามคูณสองเป็นหกบวกอีกสองเป็น แปดนั่นเองก็จะกลายเป็นแปดสิบเจ็ดส่วนสิบแปดลบกับ สี่สิบเก้าส่วนสิบแปดตัวส่วนเหมือนกันไหม อ่าเหมือนกันแล้วแล้วก็จับตัว เศษมาลบกันได้เลยปั๊บ ลบกันเราได้เท่าไหร่เอ่ยได้สามสิบเท่าไหร่ สามสิบแปดส่วนสิบแปดอ่าอันนี้มันอันนี้นักเรียนจะเลือกทำวิธีไหนก่อนก็ได้นะแต่ครูจะลอง อ่าลองเอาสองหารทั้งตัวบนและตัวล่างดู หารด้วยสองเหลือเท่าไหร่เนี่ย สามสิบแปดหารสองเราเหลือสิบเก้า สิบแปดหารด้วยสองเราเหลือ เก้าอ่าอันนี้มันเหลือ เก้าส่วนสิบเก้าใช่ไหมมันเป็นเศษเกินอยู่แล้วก็ทำให้เป็นจำนวนคะก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ สองเศษหนึ่งส่วน เก้านั่นเองสองเศษหนึ่งส่วนเก้าก็เป็นคำตอบนี้ อ่าการหาผลลบข้อที่สอง หนึ่งเศษสองส่วนเจ็ดลบด้วย หกส่วน สามสิบห้า อ่ะมีแค่จำนวนคะตัวเดียวใช่ไหมก็คือตัวตัวซ้ายมือก็เปลี่ยนให้เป็นเศษเกินก่อนเจ็ดคูณหนึ่งเป็นเจ็ดบวกอีกสองเป็น เก้าก็จะเป็นเก้าส่วน เจ็ดลบด้วยเท่าไหร่เอ่ย ลบด้วยหกส่วน สามสิบห้า แล้วก็เปลี่ยนตัวซ้ายให้ตัวส่วนมันเท่ากันใช่ไหม เจ็ดคูณอะไรได้สามสิบห้าเอ่ย เจ็ดคูณห้าก็คูณทั้งตัวบนตัวล่าง อ่าลบด้วยอะไรเอ่ย ลบด้วยเศษหกส่วนสามสิบ ห้า เก้าคูณห้าเป็นเท่าไหร่ สี่สิบห้าตัวส่วนเราก็เท่ากับสามสิบห้าเหมือนเดิมลบด้วยเศษหกส่วนสามสิบ ห้าตัวส่วนเหมือนกันยัง อ่าเหมือนกันแล้วแล้วก็เอาตัวเศษมาลบกัน ได้เลย สี่สิบห้าลบหกเหลือสามสิบเท่าไหร่ สามสิบเก้าส่วนสามสิบห้าทำให้เป็นจำนวนค่าจะได้เท่าไหร่เอ่ยหนึ่งเศษ สี่ส่วนสามสิบห้านั่นเองอ่าก็ตอบได้เลยหนึ่งเศษสี่ส่วนสามสิบห้า อ่าเรามาลองตรวจสอบความเข้าใจดูสิ อ่าตรวจสอบความเข้าใจ มีอยู่สี่ข้อเท่ากันเลย อ่าการหาผลบวก อันอันนี้ของในคาบที่แล้วนะการหาผลบวก อ่าเศษหนึ่งส่วนสี่บวกด้วยเศษสามส่วนแปดแล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนตัวซ้ายใช่ไหมให้กลายเป็นส่วนแปดโดยการคูณสองทั้งตัวบนและตัวล่าง บวกด้วยเศษสามส่วนแปดอันนี้ก็จะกลายเป็นสองส่วนแปดบวกด้วย สามส่วนแปดตัวส่วนเท่ากันแล้วแล้วก็จับตัวเศษมา บวกกันบวกกันได้เท่าไหร่เอ่ย เศษห้าส่วนแปดนั่นเองดังนั้นข้อนี้ตอบเศษห้าส่วน แป ด ต่อมาข้อที่สองทำให้เป็นเศษเกินก่อนใช่ไหม จาก สามเศษสองส่วนห้าจะกลายเป็นเท่าไหร่เอ่ยห้าคูณสามเป็นสิบ ห้าบวกอีกสองเป็นเท่าไหร่ สิบเจ็ดส่วนห้านั่นเองบวกด้วยยี่สิบคูณสี่เป็นแปดสิบบวกหนึ่งเป็นแปดสิบเอ็ดส่วนยี่สิบ อ่าต่อมาแล้วก็เปลี่ยนห้าให้เป็นยี่สิบใช่ไหมโดยการคูณอะไรเอ่ย คูณสี่ทั้งตัวบนแล้วก็ตัว ล่างแล้วก็บวกด้วยแปดสิบเอ็ดส่วนยี่สิบ สิบเจ็ดคูณสี่ได้เท่าไหร่เอ่ยหกสิบเท่าไหร่ หกสิบแปดส่วนยี่สิบบวกด้วยแปดสิบเอ็ดส่วนยี่สิบตัวส่วนเท่ากันแล้วทำไงเอ่ยให้เอาตัวเศษมา บวกกันได้เลยบวกกันได้เท่าไหร่เอ่ยหกสิบแปดบวกแปดสิบเอ็ด ตอบหนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าส่วนยี่สิบทำให้เป็นเศษจากเศษเกินทำให้เป็นจำนวนคละตอบเท่าไหร่เอ่ย เจ็ดเศษเก้าส่วนยี่สิบนั่นเองก็ตอบไปเลยเจ็ดส่วน เจ็ดเศษเก้าส่วนยี่สิบ อ่าต่อมาการหาผลลบหาผลลบข้อที่หนึ่ง ห้าลบ เศษสามส่วนสี่ อ่าแล้วก็เปลี่ยนตัวส่วนให้มันเท่ากันก่อนใช่ไหม ห้าคูณด้วยสี่แล้วก็ส่วนสี่ลบด้วย เศษสามส่วนสี่ ห้าคูณสี่เป็น ยี่สิบส่วนสี่ลบด้วยเศษสามส่วนสี่ ตัวส่วนเท่ากันแล้วก็จับตัวเศษมาลบกันเลยยี่สิบลบสามเหลือ สิบเจ็ดส่วนสี่แล้วก็ทำให้เป็นจำนวนคละใช่ไหม เอาสิบเจ็ดมาตั้งแล้วก็หารด้วยสี่ สี่ สี่ สิบ หกเหลือเศษ หนึ่งนั่นเองดังนั้นข้อนี้ตอบสี่เศษหนึ่งส่วน สี่นั่นเอง ถ้าเราทำบ่อยๆมันก็จะเริ่มคล่องนะ อ่าข้อที่สองของการหาผลลบ อ่ามันเป็นจำนวนคละทั้งสองตัวเลยแล้วก็ทำให้เป็นเศษเกินทั้งสองตัวเลยก็คือห้าคูณสองเป็นสิบบวกหนึ่งเป็น สิบเอ็ดส่วนสองลบด้วยอะไรเอ่ยหกคูณสามเป็นสิบ แปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้าส่วนหกตัวส่วนเท่ากันไหม อ่าไม่เท่ากันแล้วก็เปลี่ยนสองให้กลายเป็นหก สองคูณอะไรได้หกเอ่ย สองคูณสามแล้วก็คูณตัวบนด้วยแล้วก็ลบด้วยสิบเก้าส่วน หกนั่นเองสิบเอ็ดคูณสามเป็นเท่าไหร่เอ่ย สามสิบสามส่วนหกลบด้วยสิบเก้าส่วนหกตัวส่วนเท่ากันหรือยัง อ่าเท่ากันแล้วแล้วก็จับตัวเศษมาทำไงกันอ่ามาลบกันสามสิบสามลบสิบเก้าเราเหลือเท่าไหร่ เหลือสิบสี่ส่วนหกมันเป็นเศษเกินใช่ไหมก็ทำให้เป็นจำนวนคละก่อนข้อนี้ตอบ สองเศษเหลือเท่าไหร่เอ่ย อ่าเราลองหารดูซิอ่าเผื่อนักเรียนตามไม่ทัน สิบสี่หารด้วยหก อ่าหกคูณอะไรได้สิบสี่เอ่ยหกคูณสองใช่ไหมใกล้เคียงสุดก็คือได้สิบสองเหลือเศษ สองนั้นจำนวนเต็มอันนี้ตอบสองเศษสองส่วนหกแต่ว่าไอ้สองส่วนหกเนี่ยมันยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเลยแล้วก็เอาไปหารด้วยอะไร เอาไปหารด้วยสองก็จะเหลือหนึ่งใช่ไหมจากหกหารด้วยสองแล้วก็เหลือ สามดังนั้นข้อนี้ตอบสองเศษหนึ่งส่วน สามนั่นเอง อ่าสิ่งที่ได้เรียนรู้ เขาบอกว่าไงเอ่ย เศษห้าส่วนสิบสี่บวกด้วยเศษสามส่วนเจ็ดเท่ากับเศษแปดส่วนยี่สิบเอ็ดถูกต้องหรือไม่เพราะเหตุใดถ้าไม่ถูกแก้ไขให้ถูกต้อง อ่าเรามาลองคำนวณเลย ห้าเศษห้าส่วนสิบสี่บวกด้วย เศษสามส่วนเจ็ดอ่าเราเปลี่ยนเจ็ดให้กลายเป็นสิบสี่ใช่ไหม อ่าเปลี่ยนเจ็ดให้กลายเป็นสิบสี่แล้วก็จะคูณด้วยอะไรเอ่ย เจ็ดคูณอะไรได้สิบสี่ เจ็ดคูณสองใช่ไหมแล้วก็ใส่ตัวบนไปด้วย เศษห้าส่วนสิบสี่บวกด้วยหกส่วนสิบ สี่ตัวส่วนเท่ากันหรือยัง อ่าเท่ากันแล้ว อ่าก็ตัวเศษมาบวกกันเลยนะข้อนี้ต่อสิบเอ็ดส่วนสิบสี่ตรงกันไหมเอ่ยตรงตัวนี้กับตัวนี้ ตรงกันไหมหากไม่ตรงกันก็ตอบว่า ไม่ ถูก ต้องนั่นเองอ่าแก้ไขถูกต้องแล้วก็แก้ไขไปแล้ว อ่าสำหรับคณิตศาสตร์วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ